วันนี้อยากกินต้มยำมาเดี๋ยวหาปลาก่อน อุ้ยมาแล้ว
ถ้าจะตัวใหญ่ครับโอ้โหเบ็ดโค้งเลยได้แล้ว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 
อุ้ย ได้แล้ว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  โอ้ย ได้แล้วได้แล้ว
เอาครับ โอ้โหโอ้โหดูดูปลา
โอ้ย ปลาบึก
แม่
ไป
ไปได้แล้ววัตถุดิบวันนี้
ทำอะไรกันดีปลาบึกหนึ่งชิ้น
คือจริงๆเราตกได้ทั้งตัวนะแต่เราสงสารมันก็เลยตัดมาแค่นี้แล้วก็ปล่อยลงน้ำต่อไป
ใช่ให้มันโตต่อ
ให้ให้ให้คนอื่นกินบ้าง
เอ็ดเลย เอ็ด
อ่า
นี่
อะไรเนี่ย
ไปตกปลามาได้ปลาบึก
ตัวใหญ่เลย
ปล่อยไปครึ่งนึงเอามาท่อนเดียว
อ่ะ
ให้คนอื่นเขากินบ้าง
แล้วที่เหลือ
ให้กินคนอื่นเอ้ยให้คนอื่นเขากินแหม่
เออดีรู้จักเผื่อแผ่อ่า
สงสารมัน
ทำอะไรกิน
ทำอะไรกินเนี่ย
เอามาเอามา
ต้มยำปลาบึกไป
ต้มยำปลาบึก
อย่างแรกต้องทำคือ
คั่วเครื่อง
โอเค
อ่ะเอาเครื่องรถอะไรรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์
มอไซค์ดิไป
อ่ะจัดไป
อ่า
ง่ายดิ
อ่ามีอะไรบ้างครับในนี้
เอา
อ่ะ ก็จะมี พริกแห้ง ไป กระเทียม หอมข่าตะไคร้
อืมโอเค
เดี๋ยวหน่อย
อ่า ใส่ใส่เกลือหน่อยนะครับเพื่อความมันจะไม่เกาะกระทะนะ
ปั้นนะ ไม่ต้องตำ
เกลือ
นะ ปั้นเท่านั้นไม่ต้องตำ
อืม
ปั้นเถอะไม่ต้องตำ
ตามไปเลยพกไปแล้ว
โอ้
อ่ะ
นอนเล็กเอาตาย
เอายัง
ใส่เกลือไปทำไมครับ
ให้เค็มมาดิ
เครื่องมันเค็มไง
โอ้ย ครัวเสร็จก็ ใส่ครก
ผมต้องเตือนทุกครั้งนะครับว่าอย่าใช้สากผิดประเภท
อีกแล้ว
<laughs> นี่ครับโหกำลังโตเลยอ่ะ
ทำไมจ๊ะ
ฟันขึ้น
เอาฟันกำลังคือโอ้ นี่ก็ตำ
กลิ่นแรงเลยนะครับ
ตำแบบหยาบๆนะครับไม่ต้องอะไรเยอะ
ต้องด่าไปด้วยไหม
ด่าเลยอีห่าเอ้ย
แต่ถ้าตำละเอียดอ่ะ
ตำละเอียดก็ ยังไงอะ
ไม่ได้
นี่เราตำเป็นเครื่องครับในที่จะใส่ในน้ำซุป
นี่ ที่หั่นปลานะครับต้องหั่นแนวขวาง
อืมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก็มีสูตรนะครับ หั่นนะคิดหั่นทีแรก แล้วก็เลาะเนื้อออกมา
เอากระดูกไปต้ม
แล้วก็ดูกไว้ต้ม
อืม
ต้มน้ำซุป
เนื้อ
ให้หมากิน
เนื้อเอาไปพัน โอ้โหเสียเคราะห์ละครั้งแล้วนะ กระมังต้องใช้กระมังสแตนเลสนะครับถ้าใช้กระมังอย่างอื่นไม่ได้
เพราะว่า
เอาไปให้หมากินข้าวไปนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวมันเลอะ เอานะครับ โอ้โห
เนื้อแม่งแดงดีชิบหาย
ดีดีครับช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรวาไรตี้เยอะ
วาไรตี้คือ
มีหนังให้ดูด้วย
อ่า
มีหนังให้ดูด้วยดู อ๋อต้องเอานี่เหลืองๆนี่คืออะไรครับ
มัน
มัน เอ้ามันเหรอ
มันครับ ไม่ใช่เผือกด้วย
เอา เอาไว้ไหม เอามันไว้ไหม
ไม่เอา เอาไม่มันเอ้ยไม่
เออ ตายแล้วเอาไว้มัน ว่าแล้วมีปัญหาครอบครัว เอาไว้มัน นะครับมีกระดูกนะครับแข็งๆเนี่ย
มีกระดูก เราเอาก่อน จะต้มได้นะ
กระดูกต้มได้
แต่กินไม่ได้
ปลานี้ ปลาปลาเนื้อหรือปลาหนังครับเนี่ย เน้นกินเนื้อหรือกินหนัง
ปลาหนัง
ปลาหนัง อ่านะครับเด็กอยากกินด้วยร้องไห้เลยอ่ะ เห็นปลาอยากกิน
ชีวิตกู
หนังเหนียวจัด
งานง่ายๆเขาก็ไม่ให้ทำ
มันสักไว้หรือเปล่า
ซักไว้ ชิ้นใหญ่ๆเลย
โอ้โห หนึ่งหนึ่งแซหนึ่งแซลมอนเลยนะชิ้นอย่างเงี้ยดูลายได้เลย
เฮ้ยเครื่องเสร็จแล้วปลาเสร็จยัง
จะเสร็จแล้วเนี่ย
ปลานะนิ้วไม่ต้องลงไปนะ <laughs> หั่นไปให้ปลามันเยอะเกินว่าอ๋อนิ้ว
นึกว่าหนังปลาที่ไหนได้เล็บ
เออ เปิดหม้อ
เอาบาสใส่เครื่อง
เออ
พามพาม
อือฮึ
พอกันนะ
เอาไปเลย อืมกินได้กิน
เผ็ด เออเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
อืมกินไม่ได้ก็ให้มา
เผ็ดตายไม่เอาเรื่องโอ้โห
โห อืมดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่า เผ็ด
แสบตูด อ่ะน้ำเดือดแล้ว ใส่กระดูกลงไป
ครับ
อ้าวเนื้อไปเก็บ
ไม่เอาดิ บ้าเหรอใส่หมด
ใส่ว่ากำมังใส่ไปด้วยนะ
ต้มจะได้ไปเปื่อย
<laughs> พอเออ ทยอยใส่ทีละชิ้น
มับเขาให้
นี่ต้องปรุงรสเพิ่มไหมครับ
ไม่ต้องปรุงครับอร่อยแล้ว
น้ำปลาพริกมะนาว
อย่าให้ปรุงรสเพิ่มเลย
ไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงเดี๋ยวไปปรุงเอาข้างนอก
อ๋อตักใส่ถ้วยแล้วค่อยมาปรุงใช่ไหมแบบต้มยำ อันนี้เป็นเรื่องจริงจังนะ <laughs> คนดูเขาจะได้รู้ว่าต้องปรุงในหม้อไหมเหมือนเหมือนแกงอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ปรุงที่ปรุงในหม้อ
ปรุงในหม้อใช่ไหมครับ ใส่แล้วคนได้ไหม ห้ามคนนะ
มนุษย์ได้มนุษย์ได้ครับ
ได้ใช่ไหมจะไม่คาวใช่ไหมครับ
ไม่ขาว
โอเคบางคนไม่รู้ไงบางทีบางอย่างใส่ลงไปแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้วมันคาว
อืม
ปิดฝา
ห้ามคนนะปิดฝา
บางอย่างไม่ได้คนก็ข่าวบางทีอ่ะ
แต่ก็กินได้นะ
คาวเดียว <laughs> อ่ะโอเคครับรอเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอามาปรุง
ใช่
โอเคครับ
ใส่เห็ดฟางลงไป
เชือกฟางได้ไหม
ไม่ได้เหนียว
เดี๋ยวเหนียว
ใส่ใบมะกรูดลงไป รอเดือด
ไป
อ่านะครับน้ำเดือดละก็เดี๋ยวเราปรุงรสละตอนนี้ก็ใส่
ใส่อะไรครับเนี่ย
มะขามเปียก
ครับ
อืมชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ
ดูครับ เออ
ใส่ไปก่อน
โอเค นะครับถ้าอยากสบายก็ไปซื้อเขากินนะครับ คิดดูทำตั้งแต่มีแสงพระอาทิตย์จนมืดแล้ว นะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาความภาคภูมิใจก็ลองทำเองนะครับ อืม
ภูมิใจหรอก
อ่าครับมาปรุงรสนะครับมะขามเปียกไปหนึ่ง
ผงชูรสหน่อยนึง
ผงนัวนะครับ ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อย
ปลา
ปลานะครับ โอเค
ถึงขั้นตอนการชิม อืม
ขาดอะไรไหมครับ
อืม ยังไม่รู้รสแป๊บนึง
ขาด ขาดความเย็น <laughs> มันร้อนเกินต้องกินกับน้ำเก๊กฮวยถึงจะรู้เรื่อง เปิดต่อมรับรสอืม อ่า
เราจะกินนะ
อืม นะครับลิ้นพอง <laughs> ปลาเป็นดีดดีดอยู่ในปากอีก
อือหื อ อ่า
ครับเติมอะไรเพิ่มไหมครับ
อร่อย
ครับผมมาลองชิมนะครับ
โอ้ อืมร้อนจัด
อืม ไม่ไม่มีแบบ ไม่มีรสเค็มเลยครับมีแต่รสคาว <laughs> ใช้ได้ครับถ้าใครอยากแซ่บเพิ่มก็ตำเติมเติมได้นะครับเหมือนก๋วยเตี๋ยว
เติมเอา ได้
เดี๋ยวคลิปหน้า
เป็นครัวอะไร
เอาหาเรื่องมาครับเนี่ย
ไม่ใช่บอกเป็นครัวอะไร
อ๋อนึกว่า <laughs> เหมือนวัยรุ่นเขาชอบเรียกกันสรุปว่าชื่ออะไรนะครับ
เป็นครัวอะไร
อ๋อไม่ได้หาเรื่องใช่ไหม โอเคทำกับข้าวนะครับ